ถ้าให้นึกถึงเกม God Hand แบบไวๆเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณน่าจะนึกถึงการที่เตะไข่ ตบตูด กระทืบคนล้ม ดีดไข่ อะไรกับไข่เยอะแยะวะเนี่ย <laughs> การแจกความเท่าเทียม และความฮาแบบไม่สนเหตุผล แต่ถ้าลองนึกให้ลึกเข้าไปอีกสเต็ปล่ะ คุณเห็นอะไรในเกมนี้ สำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันคือเกมแอคชั่น Beat 'em Up ที่แตกต่างจากเกมในยุคเดียวกันโดยสิ้นเชิง มันอาจจะฉาบหน้าด้วยความตลกโปกฮา แต่โดยเนื้อแท้แล้วมันกลับเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก ทั้งความลึกในการควบคุม ข้อจำกัดที่กลายเป็นความท้าทาย หรือแม้แต่ความยากของเกมที่คุณเป็นคนกำหนดได้เอง มันคือเกมที่ไม่ยอมให้คุณเก่งไปกว่ามัน และมันก็ไม่ยอมให้คุณอ่อนไปกว่าเกม สารภาพตามตรงว่าตอนแรกผมกะจะทำแค่เกี่ยวกับเกมนี้แบบผ่านๆให้พอได้ลงก็พอ แต่พอได้ย้อนกลับไปเล่น ไม่ได้เลยว่ะ ผมปล่อยผ่านความดีงามของเกมนี้ไม่ได้จริงๆ ฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าทำไม God Hand มันถึงเป็นเกมที่แม้จะผ่านมาแล้วกว่า 19 ปี แต่ผมก็ยังยกให้มันคือหนึ่งในเกมแอคชั่นที่ดีที่สุดในยุค PlayStation 2 shinji mikami ผู้สร้างเกมที่เคยปั้นผลงานเทพๆออกมาจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Dino Crisis ได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลในการสร้าง God Hand ขึ้นมาว่าเกมแนวแอคชั่นในช่วงราวๆปี 2000 มันเป็นการต่อสู้ที่ใช้อาวุธ ซึ่งมันห่างไกลจากภาพความมันไปกับการต่อสู้ด้วยมือเปล่าแบบดั้งเดิมที่เขาเคยได้สัมผัสมันในเกมซีรีส์ Final Fight เกมแนวแอคชั่น Beat 'em Up ที่ชินจิโปรดปรานเป็นอย่างมาก ผมอธิบายเสริมสักหน่อยแล้วกันนะครับ Action Beat 'em Up เนี่ยคือหนึ่งในแนวเกมที่เคยรุ่งเรืองมากในยุคปี 80 ถึง 90 โดยเฉพาะบนตู้เกมอาร์เคดเพราะมันตอบโจทย์ความต้องการของผู้เล่นในยุคนั้นแบบตรงจุดเลย เข้าใจง่าย สนุกเร็ว และท้าทายแบบถึงพริกถึงขิง ซึ่งโดยมากแล้วเกมจะมาในมุมมอง side-scroll หรือมุมมองด้านข้าง ให้ผู้เล่นเดินหน้าตะลุยไปเรื่อยๆ ท่ามกลางฝูงศัตรูที่ล้อมหน้าล้อมหลัง ที่พวกมันจะมีทั้งประเภท ทั้ง pattern การโจมตีที่แตกต่างกัน และผู้เล่นจะต้องหาวิธีการหลบหลีกและสวนกลับอย่างมีจังหวะ ผ่านการบังคับที่ไม่ได้ซับซ้อน และตามทางก็มักจะมีอาวุธ ไอเทมเพิ่มเลือดให้ได้เก็บเป็นตัวช่วย ซึ่งมันก็คือเสน่ห์ที่ฝังอยู่ในใจของ shinji mikami มานานแสนนาน แต่พอเขาได้มีโอกาสเล่น Final Fight Revenge ซึ่งเป็นภาคที่เปลี่ยนจาก Action Beat 'em Up ให้กลายมาเป็นเกมแนว Fighting เขากลับรู้สึกผิดหวังกับมันอย่างแรงครับ และสักวันเขาอยากจะทวงศักดิ์ศรีของเกมแนว Beat 'em Up จริงๆ ที่สนุกเหมือนตอนเขาเคยได้เล่นกลับมาให้ได้ ซึ่งมันก็นับว่าเป็นโชคดีหรือเปล่า เพราะราวๆปี 2004 เนี่ย สตูดิโอลูกของ Capcom ในชื่อ Clover Studio ที่มุ่งเน้นไปที่การสร้างเกม IP ใหม่แกะกล่อง ที่ก็มีเกมดังๆออกมา แต่มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรอย่าง Viewtiful Joe และ Okami ทาง Capcom เลยส่งตัว shinji mikami ไปพัฒนาโปรเจกต์เกม เพื่อหวังว่าชื่อเสียงและความสร้างสรรค์ของเขาจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น มิคามิเลยถือโอกาสในการสร้างโปรเจกต์เกมใหม่แกะกล่องที่หวังจะทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงในการได้เห็นเกมแนว Beat 'em Up กลับมาผงาดอีกครั้ง นั่นก็คือ God Hand ซึ่งก็เสร็จสมบูรณ์ในปี 2006 และมันก็ได้กลายเป็นเกมสุดท้ายของ Clover Studio เพราะไม่เพียงแต่จะไม่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ เสียงวิจารณ์เองก็ยังแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่ชอบเนี่ยจะบอกว่านี่คือเกมที่โคตรยาก แต่ทำไมมันสนุกชิบหายเลยวะ ไม่ได้เจอเกมอะไรแบบนี้มานานแล้ว ถึงเนื้อเรื่องกราฟิกหรือระบบอำนวยความสะดวกผู้เล่นมันจะห่วยแตก แต่ในแง่เกมการเล่นมันคือเกมที่โคตรจะสะใจเลย ในขณะที่ฝั่งที่ไม่ชอบก็จะบอกว่านี่มันคือเกมที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เจอจากคนที่ชื่อว่ามิคามิ มุมกล้องห่วยแตกที่พานให้การต่อสู้ยากโดยไม่ใช่เหตุ level design ที่ก็เหมือนทำแบบขอไปที เนื้อเรื่องที่ไม่รู้จะสร้างมาทำไม และกราฟิกที่แน่ใจนะว่านี่คือเกมจากปี 2006 โดย IGN เนี่ยได้ให้คะแนนเกมนี้ในตอนที่ออกใหม่ไว้เพียง 3 เต็ม 10 เท่านั้นนะครับ <laughs> เจ้านี้อีกแล้ว แม้ในช่วงเวลาที่ God Hand วางจำหน่ายจะถูกนำไปเปรียบเปยว่าเหมือนเป็นการตอกฝาโลง Clover Studio แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป God Hand ก็ได้ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งในแง่ของความเป็นเขาคลาสสิกจากเกมที่เคยถูกเมินกับเริ่มมีคนให้ค่ามากขึ้น วงการเกมเริ่มพูดถึง God Hand ไม่ว่าจะเป็นบน YouTube Reddit หรือเว็บบอร์ดต่างๆ แม้แต่ IGN ที่เคยสับเละในวันนั้น ยังจัดให้เกมนี้อยู่ในลิสต์ 100 เกม PlayStation 2 ที่ดีที่สุด และผมเองก็คิดเช่นนั้น
Newsflash, big guy. You can wax on, wax off all you like. I'm still kicking your ass.
God Hand ไม่ได้แค่ทวงศักดิ์ศรีเกมแนว Beat 'em Up กลับคืนมาได้สำเร็จนะครับ แต่มันยังคงรักษาโครงสร้างหลักของเกมแนวนี้ไว้ได้ครบถ้วน พร้อมกันนั้นก็ได้ทำให้มันท้าทายขึ้น ด้วยการให้ความสำคัญกับทฤษฎีของการต่อสู้ คำนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่ามิคามิเป็นคนบอกเองในบทสัมภาษณ์ที่เคยให้ไว้กับทาง IGN โดยผู้เล่นจะต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าจังหวะของการรุกและรับช่องว่างและระยะในการออกท่าของตัวละครของเราหรือท่าของศัตรู และการตอบสนองที่ต้องรู้ว่า pattern ไหนจะต้องตอบโต้ด้วยวิธีการใด ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคุ้นๆจังเลย เหมือนมันเป็นคอนเซปต์ของเกมแนว fighting ยังไงอย่างนั้น คุณเข้าใจไม่ผิดครับ เพราะนั่นคือหนึ่งในวิธีการที่ mikami เลือกใช้เพื่อให้การต่อสู้ในเกมนี้มีความท้าทายกว่า Beat 'em Up ทั่วไป และ 3 สิ่งที่ว่ามาคุณจะได้เจอมันตั้งแต่stage แรกของเกม โดยไร้ซึ่ง tutorial จริงจังมาสอน คือมันก็มีแหละไอคอนเครื่องหมายตกใจอันเนี้ยที่คุณเข้าไปกดอ่านได้ว่าปุ่มพื้นฐานของเกมมีอะไรบ้าง แต่มันเสมือนแค่ให้คุณเข้าใจว่าแขนขาของคุณขยับเขยื้อนและใช้งานยังไง แต่ในเชิงลึกแล้วคุณต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองผ่านอุปสรรคของเกม แต่ว่าอุปสรรคแรกที่ทุกคนจะต้องได้เจอเมื่อได้เล่นเกมนี้เป็นอันดับแรก ไม่ได้มาจากความท้าทายในการปะทะกับศัตรู แต่ว่ามันคือมุมกล้อง ที่เราจะได้เห็นด้านหลังตัวละครตลอดเวลา ใกล้เคียงกับมุมมองข้ามหัวไหล่แบบเดียวกันกับ Resident Evil 4 แถมเรายังไม่สามารถหมุนมุมกล้องได้อิสระด้วยอนาล็อกขวาตามที่เกมโดยมากมันควรจะทำได้ แต่ว่านั่นคือความตั้งใจของผู้สร้าง เพราะมันได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นบรรดาปุ่มที่ใช้ในการกดท่าหลบหลีกแทน เกมนี้ไม่มีการป้องกัน ไม่มีการ parry แต่คุณจะต้องใช้การอ่านจังหวะ ดันอนาล็อกขวาไปข้างหน้าจะเป็นการก้มหลบการโจมตีจำพวกหมัด หรือว่าการเตะสูง ข้อดีคือเราจะยังคงอยู่ตรงหน้าศัตรู ซึ่งเราสามารถสวนกลับได้ในทันทีถ้าพบจังหวะ และหากเรากดปุ่มสามเหลี่ยมในขณะที่เราหลบอยู่ มันจะเป็นการเตะกวาดขา ซึ่งศัตรูส่วนใหญ่จะมีโอกาสเสียหลัก ดันอนาล็อกไปซ้ายหรือขวาจะเป็นการสไลด์ตัวไปด้านข้าง ประโยชน์จะคล้ายๆกับการก้มหลบ คือเราไม่ต้องเสีย position แต่มันจะเหมาะในจังหวะที่ต้องเจอกับศัตรูหลาย ๆ ตัว และการหลบแบบสุดท้าย ดันอนาล็อกไปข้างหลัง จะเป็นการตีลังกาถอยหลัง เป็นการหลบที่ปลอดภัยที่สุด แต่แลกมากับการที่เราต้อง reset position แน่นอนว่าศัตรูในเกมนี้ไม่ได้มีมารยาทเข้าคิวต่อสู้อย่างแฟร์ๆ พวกมันมักจะมาเป็นกลุ่ม ซึ่งมุมกล้องที่ถูกจำกัดของเกมนี้ ถ้าคุณยังไม่ชิน มันจะเป็นความน่าหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากเหมือนที่เขาเคยรีวิวกันครับ แต่ในอีกแง่ผมว่ามันเป็นความท้าทายของเกม มุมกล้องแบบนี้มันทำให้เราโฟกัสกับการต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ในสายตาได้เต็มที่ก็จริง แต่เราก็ต้องอ่านเกมและตอบสนองกับศัตรูที่มองไม่เห็นด้วย ซึ่งถ้าคุณสามารถรับมือกับความลำบากนี้ได้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยช่างเหมาะสมกับฉายา God Hand หัตถ์เทวะซะจริง ๆ ซึ่งมันก็คงเป็นเหตุผลแบบเดียวกันกับที่ว่าทำไม God of War ภาคปี 2018 ถึงเลือกใช้มุมกล้องแบบเดียวกันนี้แหละมั้ง ไม่รู้ผมเดาเอา <laughs> เช่นเดียวกันกับวิธีเคลื่อนที่ของเกมนี้ที่เป็นแบบ Tank Control หรือแบบเดียวกันกับ Resident Evil ภาคเก่าๆ ถ้ามองแบบผิวเผินมันแทบจะไม่เข้ากันกับความเป็นเกมแอคชั่นที่เน้นการต่อสู้ในระยะประชิดเลย แต่พอเล่นไปสักพักคุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าการควบคุมแบบนี้มันดันเข้ากับระบบหลบหลีกของเกมได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนเป็นการบังคับให้คุณต้องจดจ่อกับการต่อสู้อย่างจริงจัง ตั้งรับให้แม่น หลบให้ถูกจังหวะ และสวนกลับตามหลักทฤษฎีของการต่อสู้ที่ mikami ได้หยิบยืมมาจากเกมแนว fighting ทีนี้มาว่ากันต่อที่วิธีการรุกหรือการโจมตีบ้างครับ ที่มันก็หลากหลายไม่แพ้การหลบเลย God Hand ไม่ใช่เกมที่คุณแค่ต้องกดปุ่มรัวๆแล้วจะจบทุกอย่าง แต่มันเป็นการออกท่าอย่างมีระบบ มีจังหวะ แถมที่เจ๋งไปกว่านั้น คุณเลือกได้เองว่าจะให้มันออกมาเป็นยังไง เราสามารถปรับแต่งชุดคอมโบหลักได้อย่างอิสระผ่านเมนูเทคนิคที่เปิดให้คุณตั้งค่าได้ว่าในแต่ละการกดปุ่มจะให้ตัวละครใช้ท่าอะไร ปุ่มสี่เหลี่ยมจะเป็นการเซตท่าโจมตีหลัก ซึ่งจะเป็นชุดคอมโบต่อเนื่อง 4-6 ท่าตามที่คุณเลือก เช่นเปิดด้วยหมัดเบาเป็นชุด หมัดหนัก เตะเปิดระยะ หรือกระแทกศัตรูให้ถอยออกไป แล้วแต่ลำดับที่คุณใส่ไว้ ส่วนปุ่มอื่นๆ ในตอนแรกเกมมันจะตั้งค่าไว้ให้เป็นท่าที่มีเอฟเฟกต์แตกต่างกัน เพื่อให้ใช้ในการแก้สถานการณ์ต่างๆ เช่น guard breaker หรือการพังการ์ดก็จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมพร้อมการกดปุ่มลงทำให้ศัตรูกระเด็นคือการกดปุ่มสามเหลี่ยม งัดให้ศัตรูลอยขึ้นเหนือฟ้า เป็นปุ่มสามเหลี่ยมพร้อมกดปุ่มลง แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องตาม Muscle Memory ที่คุ้นชินจากเกมอื่นที่เคยเล่นมา เราก็ยังเปลี่ยนมันได้ คือมันไม่มีสูตรไหนเลยที่ตายตัว มีแค่ปัจจัยว่าถนัดคอมโบที่ตั้งไว้มากน้อยแค่ไหน หรือมันเข้ากับสถานการณ์ต่อสู้และประเภทศัตรูที่เผชิญหน้าอยู่หรือเปล่า แต่ก็อีกนั่นแหละ มันไม่มีอะไรถูกผิดมากำหนดไว้ทั้งนั้นว่าเอฟเฟกต์แบบไหนจำเป็นต้องใช้ มีแค่ว่ามันเข้ามือคุณหรือเปล่าแค่นั้นเลย อย่างผมเองเนี่ยก็จบเกมนี้ได้โดยไม่เคยได้ใช้ท่าชาร์จต่อยเลยสักครั้ง คือมันคงเป็นท่าที่ดีแหละ เห็นคนที่เล่น showcase อัดศัตรูแบบเท่ๆใน TikTok กับ YouTube เขาชอบใช้กันนะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันยังถูกซ้อนทับไปกับการที่เราสามารถ cancel ท่าหลบหลีกหรือโจมตีได้เดี๋ยวนั้นเพื่อเปลี่ยนแผน เกมนี้เนี่ยไม่ได้เอาทฤษฎีของการต่อสู้มาใช้แบบผิวเผินนะครับ แต่มันมีเรื่องของการคำนวณ hit frame หรือเฟรมของท่าแบบเดียวกันกับที่ในเกมแนว fighting ใช้ ท่าที่ออกได้ไว ท่าที่ออกช้า recovery frame หรือแม้แต่การหลบการโจมตีที่แม้แต่ hitbox เดียวก็มีผล คือถ้าจะบอกว่า God Hand เป็นเกม fighting ในคราบของเกมแอคชั่นนี่ดูจะไม่เกินความเป็นจริงเลยครับ มันเป็นเกมที่คุณจะได้สนุกไปกับการต่อสู้ที่ต้องคิดให้ไว reaction ให้ถูก อ่านจังหวะให้ออก และในเมื่อ God Hand เป็นเกมที่มีโครงสร้างระบบการต่อสู้คล้ายกับเกมแนว fighting ผู้เล่นก็สมควรที่จะต้องได้เจอกับศัตรูในเกมที่สมน้ำสมเนื้อถูกไหม ในเกมนี้มีระบบที่แสบสันและก็เร้าใจในเวลาเดียวกันเลยครับ นั่นคือ Dynamic Difficulty ระบบที่เกมจะคอยปรับระดับความยากตามฝีมือของคุณแบบ Real Time ที่หยิบยืมมาจากเกมรุ่นพี่อย่าง Resident Evil 4 แต่จะต่างกันตรงที่เกมนั้นจะซ่อนและทำงานอยู่หลังบ้านแบบเนียนๆ แต่ใน God Hand จะแสดงผลเป็น interface ให้เห็นไปเลย ซึ่งเกมมันจะคอยประเมินว่าคุณเล่นได้ดีแค่ไหน หลบได้เยอะแค่ไหน คอมโบยาวไหม โดนตีบ่อยไหม แล้วก็จะค่อยๆ ปรับระดับให้ศัตรูในเกมมีพลังโจมตีที่เยอะขึ้น จังหวะการตั้งการ์ดหรือการออกท่าที่ต้องเรียนรู้ใหม่ จากเลเวล 1 ไปเลเวล 2 เลเวล 3 และสุดท้ายเลเวล Die ที่ต่อให้คุณเลือกเล่นระดับความยากไว้ที่ normal เกมมันก็จะไม่ปราณีคุณแล้ว ศัตรูเนี่ยมันจะใส่คุณยับโทษฐานที่เก่งเกินไป ผมยอมรับว่าในหลายเกมทั้งในอดีตและปัจจุบันมันมีลูกเล่นที่หวือหวา มีนวัตกรรมของระบบการต่อสู้ที่สนุกและท้าทายกว่า God Hand ซะด้วยซ้ำ แต่ในหลายเกมมันก็มีปัญหาตรงที่ความท้าทายมันไม่เสมอต้นเสมอปลาย บางช่วงบทจะง่ายก็ง่ายจนน่าเบื่อ บางช่วงก็ยากแบบเดาทางไม่ได้ หรือที่แย่กว่านั้น บางเกมช่วงต้นๆเนี่ยยากแสนยากเหลือเกิน แต่พอได้พลังครบ กลายเป็นเราไร้เทียมทานจนการต่อสู้น่าเบื่อไปเลยก็ยังมี แต่กับ God Hand มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นเกมที่รักษาสมดุลได้แทบจะตั้งแต่ต้นยันจบ และ Dynamic Difficulty มันก็เป็นระบบที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ตลอดว่าตอนนี้เราควรจะต้องเก่งขึ้นไหม หรือควรจะต้องตื่นตัวได้แล้ว ซึ่งทุกครั้งที่คุณชนะมันเหมือนกับคุณได้รับรางวัล เพราะชัยชนะที่ได้เราได้มันมาเพราะฝีมือล้วนๆ ไม่ใช่เพราะเกมใจดีหรือศัตรูบื้อไปเอง เกมมันยาก มันท้าทาย แต่มันก็ไม่ใช่เกมที่ใจร้ายใจดำกดคุณจมดินขนาดนั้นนะครับ เกมมันแค่ไม่ยอมให้คุณเก่งไปกว่ามันก็จริง แต่มันก็ไม่ยอมให้คุณอ่อนไปกว่าเกมเช่นเดียวกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเลเวล Dynamic Difficulty ที่เจออยู่มันยากเกินไป คุณสามารถลดเลเวลได้ด้วยการพลาดท่าโดนศัตรูซัด game over หรือจะใช้ท่าก้มขอขมาศัตรูก็ได้ ถึงอย่างหลังมันจะรู้สึกเสียเกียรติก็ตามเถอะ
お願いします。
นอกเหนือจากการที่คุณต้องเก่งด้วยฝีมือ เรายังมีอาวุธทรงพลังอย่างอื่นเป็นตัวช่วย อันแรกคือ Roulette Wheel ที่จะเป็นบรรดาท่าพิเศษต่างๆ ที่มันแรงชนิดที่ว่าเปลี่ยนสถานการณ์เลวร้ายที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างฉับพลัน แต่บางอันนี่มันก็เอาฮานะ <laughs> แต่จะใช้ในจังหวะไหนคุณต้องตัดสินใจเอาเอง เพราะการจะใช้เราจำเป็นต้องมี Roulette Point ที่เก็บได้ตามฉาก หรือได้รับหลังจาก Restart Checkpoint เท่านั้นยังไม่พอ เกมยังมีไม้ตายสุดยอดอีกอย่างให้เราใช้พลิกเกมได้ นั่นก็คือ God Hand Mode หรือโหมดปลดปล่อยพลังหัตถ์เทวะสมชื่อเกม ทันทีที่สะสมพลังจนเต็มหลอดแล้วกดใช้งาน โหมดนี้พระเอกของเราจะระเบิดพลังเข้าสู่โหมดไร้เทียมทานอยู่ชั่วขณะเวลาหนึ่ง ทั้งอมตะไม่ติด stun ท่าโจมตีพื้นฐาน แรงและเร็ว ฝีมือและพลังสุดโหด นี่คือ 2 สิ่งที่คุณจะได้ใช้ในการต่อสู้กับศัตรูทั้งเกมที่มันจะคอยทดสอบคุณ ด้วยจำนวน ความสามัคคี pattern ที่มันจะทวีความท้าทายขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีบ้างแหละจังหวะที่คุณจะเก่งเกินหน้าเกินตาเกม และเพราะแบบนั้นมันเลยมีศัตรูที่จะมาพิสูจน์ทั้งความสามารถ และคอยเตือนสติว่าอย่าชะล่าใจตั้งแต่ stage แรกของเกม ซึ่งมันมีชื่อว่า Specters ถึงตัวแรกมันจะมาในแบบสคริปต์ แต่ต่อจากนี้ไปมันจะปรากฏตัวแบบสุ่มจากศพของศัตรูทั่วไปที่ล้มลง มันเป็นศัตรูระดับ elite ที่ทั้งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มีการโจมตีที่รุนแรงทุกระยะที่ถูกออกแบบมาดักทางผู้เล่น และยิ่งคุณมี Dynamic Difficulty ที่สูง โอกาสที่มันจะโผล่มาก็สูงตาม และด้วยความอันตรายของมันก็เหมือนเป็นการบีบผู้เล่นทางอ้อมให้ใช้ Roulette Wheel และ God Hand Mode เพื่อให้มันตายให้ไวที่สุด คือจริงๆ คุณจะสู้กับมันด้วยท่าโจมตีพื้นฐานก็ได้แหละ แต่มันมีโอกาสสูงที่เราจะพลาดท่าโดนมันซัดกลับปางตาย หรือถึงขั้น game over แถมยิ่งเราผ่านไปได้ไกล มันก็ยิ่งมีเวอร์ชั่นที่เก่งขึ้น มันไม่ได้แค่ทำให้เกมยากขึ้น แต่มันทำให้เราต้องเตรียมตัวตลอดเวลา คือเรารู้แหละว่าในทุก stage มันจะโผล่มา แต่มันจะมาตอนไหน อันเนี้ยสุ่มล้วนๆ มันมาได้ทั้งในจังหวะที่เราเคลียร์ตัวอื่นๆหมดแล้ว และยังมีสภาพที่ดี มีพลังพร้อมพอจะต่อกร ไปจนถึงโผล่มาในจังหวะที่โคตรจะนรก มันก็ไม่เกรงใจ คิดจะโผล่มาหน้าด้านๆ มันก็ทำ แต่ถึงอย่างนั้นรางวัลในการที่คุณล้มมันลงก็คุ้มค่าเหนื่อยและทรัพยากรที่เสียไป มันจะชอบ drop เงินที่เยอะกว่าปกติ ไอเทมเพิ่มเลือด หรือเป็นเทคนิคการ์ดที่ยังไม่มีขายในร้านค้า และเอาจริงๆ มันก็ไม่ได้มีแค่ Specters ที่ทำให้เกมสนุกและท้าทาย แต่บรรดาศัตรูตามฉาก มันก็มีความกวนตีน มีลูกล่อลูกชน มีการวางกลุ่มศัตรูที่ทำให้เราต้องปรับวิธีการรับมือตลอดเวลา แรก ๆ มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก มีท่าที่หลบง่าย ตั้งการ์ดนานจนเราไม่ต้องกะจังหวะเบรกการ์ดให้เป๊ะอะไร นอกจากเลือดที่มันเยอะก็ไม่ได้มีความอันตรายอะไรเป็นพิเศษ แต่ยิ่งผ่านไปไกล เราจะยิ่งได้เจอเข้ากับศัตรูหน้าใหม่ๆ ที่ต้องทำให้เราปรับตัว moveset ที่คาดเดาการหลบได้ยาก หรือบางครั้งก็เล่นท่าง่ายๆเลย โยนศัตรูถึกๆ ล้มยากมาให้คุณเป็นเข่งในคราวเดียว และมันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมเกลียดกว่า Specters คือไอ้ นี่อย่าได้ดูถูกดูแคลนภายนอกของมันเชียว มันอาจจะดูเหมือนตัวกิ๊กกี้ แต่ระดับความเก่งเนี่ยมันเข้าขั้น mini boss เลยครับ มันตั้งตัวไว มันหลบเก่ง มันสวนเราได้ในทันทีที่พลาดท่า ยังดีที่เกมมันให้เราเจอแค่ไม่กี่ครั้ง ไม่งั้นละกูได้เผาเกมนี้ทิ้งแน่ชิบหาย และแน่นอนอีกไคลแม็กซ์หนึ่งที่ทำให้เกมนี้สนุก มันคือการประลองฝีมือกับบอส ที่มันทำหน้าที่เป็น checkpoint วัดฝีมือของคุณจากอุปสรรคที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยม สารพัดท่า moveset และวิธีการรับมือที่พูดไปก่อนหน้านี้จากศัตรูตามทาง พอมันอยู่ในตัวของบอส มันจะถูก step up ขึ้นมา เพื่อให้คุณไม่ลืมทฤษฎีของการต่อสู้ จังหวะของการรุกและรับ ช่องว่างและระยะ บอสแรกของเกมมิสเตอร์โกและมิสเตอร์ซิลเวอร์ที่มันจะสอนให้ผู้เล่นต้องเข้าใจการสร้างระยะห่างและการแยกศัตรูออกจากกัน เพราะเมื่อทั้งคู่อยู่ด้วยกัน มันจะเต็มไปด้วยสารพัดท่าที่ยากต่อการรับมือ เอลวิส บอสที่จะทดสอบว่าคุณเข้าใจทักษะการหลบหลีกมากน้อยแค่ไหน จังหวะไหนควรม้วนตัวถอยหลัง จังหวะไหนควรสไลด์ไปด้านข้าง แชนนอน บอสที่เด่นด้านการทิ้งระยะห่างกับผู้เล่น เพื่อใช้ท่าโจมตีระยะไกลที่ทั้งน่ารำคาญ และทำให้เรากลายเป็นหมาสูญเสียการตอบโต้กลับชั่วขณะ เธอจะมาวัดเชิงการอ่านเกมของคุณ และการรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย จังหวะไหนควรพุ่งเข้าไปโจมตี หรือจังหวะไหนควรหยุดและถอยมาตั้งหลัก เอเซล บอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม เปรียบเสมือนการทดสอบครั้งสุดท้ายที่จะวัดว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างมาถึงจุดนี้ คุณจะต้องงัดทุกอย่างที่คุณมีเพื่อปราบมันลง จริงๆ ยังมีอีกหลายตัวเลยที่ผมไม่ได้เอามาพูดถึง แต่ทุกตัวมีเอกลักษณ์ มีวิธีการรับมือ มีจังหวะเย้าหยอกที่แตกต่างและท้าทายกันคนละรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะยังไง หากคุณเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีของการต่อสู้ จังหวะของการรุกและรับ ช่องว่างและระยะ มันก็จะไม่มีบอสตัวไหนเลยที่จะเกินมือคุณ ถึงแม้ว่า God Hand จะถูกจดจำในฐานะเกม Beat 'em Up แห่งยุค PlayStation 2 ที่มี gameplay สุด hardcore และท้าทายอย่างแท้จริง แต่หนึ่งในองค์ประกอบที่ช่วยทำให้เกมนี้น่าจดจำไม่แพ้กัน คืออารมณ์ขันที่แทรกซึมอยู่ในทุกส่วนของเกม และอารมณ์ขันใน God Hand ไม่ใช่แค่มุกตลกเบาๆ แค่พอให้ได้ไหล่ขยับนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเรียกเสียงหัวเราะแบบบ้าบออย่างกับหลุดมาจากการ์ตูนทำให้แม้ในขณะที่คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่แสนจะโหดร้าย คุณก็ยังได้หัวเราะกับมุกตลกที่แทรกเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ผมยกตัวอย่าง cutscene นี้เลย เปิดมาเป็นชาวบ้านโดนมัดอยู่ และพวกตัวร้ายมันกำลังจะจุดไฟเพื่อระเบิดพี่แก แต่หลังจากที่เราช่วยดับไฟได้สำเร็จ เอ้า มึงก็ไปได้แต่แรกนี่หว่าไอ้เวรไหนจะบรรดาท่าต่างๆ ทั้งจากของเราและศัตรู เช่นไอ้ท่าเตะไข่เนี่ย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะตั้งชื่อว่า Ball Buster หรือพิฆาตไข่เลยตรงๆ ศัตรูที่มันทำท่าเหมือนจะยอมแพ้ แต่พอเข้าไปใกล้ๆ มันก็สอยไข่เราจนเลือดลดฮวบ ท่าป่าผมโมฮอคไอ้อ้วนที่ยิงปืนใหญ่ แจกความเท่าเทียมด้วยการซัดศัตรูสาวๆได้เป็นชุด และอะไรต่อมีอะไรที่เกมมันสุดแต่จะคิดได้เต็มไปหมด มันช่วยให้ผู้เล่นได้คลายเครียดจากการที่ต้องรับมือกับระบบการต่อสู้ที่เข้มข้น และในขณะเดียวกันก็ตอกย้ำถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของ God Hand ไหนจะเนื้อเรื่องที่มันเหมือนจะจริงจัง แต่กลับเป็นแค่คำสั่งของโอลิเวียนางเอกสุดแซ่บของเกมที่คอยสั่งให้พระเอกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นเหตุผลโดยตรงต่อ gameplay ให้เราได้ย้ายไปยัง stage ถัดไป ไหนจะความ service ของเธอที่หากเกมมันออกยุคนี้ กลุ่มเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมนี่คงต้องอกแตกตายแน่ๆล่ะ
I think I made a mistake. The slaves got it easy.
God Hand ไม่ได้เป็นเพียงแค่เกม Beat 'em Up แห่งยุค PlayStation 2 ที่มีแต่การต่อสู้ hardcore เท่านั้น แต่มันยังเป็นตำนานที่กาลเวลาไม่อาจทำให้ตกยุค ด้วยความเข้มข้นของระบบการต่อสู้ที่ผสมผสานทั้งเทคนิคการอ่านจังหวะ การปรับตัวผ่าน Dynamic Difficulty และความหลากหลายของศัตรูและบอสที่คอยทดสอบฝีมือผู้เล่นในทุก stage สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่บอกเล่าเรื่องราวความตั้งใจและความคิดสร้างสรรค์อันเหนือชั้นจาก Clover Studio และ shinji mikami แม้ในตอนที่ God Hand วางจำหน่าย มันอาจจะไม่ได้เข้าถึงทุกคน รวมไปถึงมันยังเป็นเกมที่ไม่ได้ถูกยอมรับในกลุ่มคนที่คาดหวังว่าพัฒนาการของเกมในแง่องค์ประกอบรวมจะต้องดีพร้อมทุกอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกมเมอร์ทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ ต่างก็เริ่มเห็นคุณค่าในความลึก และความบ้าบอที่แทรกอยู่ในทุกแง่มุมของเกม God Hand เลยกลายเป็น cult classic ที่ส่งต่ออิทธิพลอย่างล้นหลามให้กับวงการเกม
Oh, I'll help you out all right.
¡A la mierda!